ก็ขายเองขายเอง
เอาสลัดท่านใดนะ สานิกชนท่านใดที่
อ่ะวัยรุ่นท่านใดเอ้าชอบแนวแบบนี้
เป็นงานฝังลูกนิมิต
มากันเลย อ่ะใครที่ชอบมา
ลูกนิมิตของเรานี่นะ
มาเลยมาหมุนของเราจะหมุน
แปะทองกัน
ติ้วติ้วติ้ว
พอลูกนิมิตฝังเสร็จปั๊บนะ
บอกได้เลยจะหมุน
ทุกคนก็จะมีบุญกุศลนะ
ติ้วติ้วติ้ว สบายเลยนะฮะเอาขึ้นไปรอบละยี่สิบบาทมาของเรา
ลูกนิมิตเสร็จแล้ว
ติ้วติ้ว
ญาติโยมจะหมุนติ้วติ้วติ้ว เพื่อจะ ไอ้หนูลูกเบาๆเสียงลูกเบาเสียงนิดนึงลูก กำลังดี คนเราเราคนเราได้ทำบุญแล้ว จะมีแต่ความสุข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  พอไปงานปิดทองลูกนิมิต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  พอทำเสร็จแล้วเดินออกจากโบสถ์ก็ต้องฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลบอกว่าปิดเอ็กโคไม่รู้เรื่องลูก
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมปิดเองพ่อ อ่ะเงาะโรงเรียนอยู่ทางบ้านผีสิงเงาะโรงเรียนมา
ทางนี้นะก็เป็นการถวายสังฆทาน
เงาะโรงเรียนสาม
การถวายสังฆทานเนี่ยแล้วก็มีถัง
สามโลสิบ
มีถังให้ท่านได้ซื้อไปถวายให้
โรงเรียนสามโลสิบ
ฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลาย
เงาะสามโล
หลวงพ่อสามองค์สิบบาท ซื้อไปเลย เพราะหลวงพ่อวัดนี้นะพอแกะเปลือกครับล่อนพึดล่อนพึดไอ้บ้า
พ่อไม่ไหวเนี่ย
มันไม่ไหวตั้งแต่ตั้งแต่หลวงพ่อล่อนแล้วเนี่ย
บ้านผีสิงของเราสนุกสนานเข้าไปบอกได้เลยมีความตื่นเต้นความน่ากลัว
บุญกุศล
บ้านผีสิงยี่สิบบาทหมาหอนเบา
ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายเข้าไปในโบสถ์แล้วจะมีแต่ความสุข
ยี่สิบบาทหมาหอนเบา
ไม่ต้องยี่สิบบาทไม่มีเสียงหมาหอนโยม มีแต่ความสงบความเจริญ หลวงพ่อจะนั่งเบอ หลวงพ่อแก่แล้วก็จะหาวมั่งนะเพราะญาติโยมเยอะเหลือเกิน
รถตายถังมา
หลวงพ่อปีนโบสถ์มา วันละสามรอบหลวงพ่อปีนโบสถ์
เฮ้ยพี่เท่งมันไม่ไหวเนี่ย
มันไม่มันไม่ไหวลูกเอ้ย
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
ไปไปหาอะไรทำไปเฮ้ยผมอยากให้พ่อไปหาอะไรเพื่อนเพื่อนผมมา